ผู้ใดบอกมึงว่ามาลัยที่งามนั้นเป็นสิ่งที่กูอยากได้ ผู้ใดบอกมึงว่าหมากพลูบุหรี่ไม่มีให้กูไม่ได้ ผู้ใดบอกมึงว่าข้าวปลาอาหาร เหล้าขาวเหล้าแดง หัวหมูเป็นของบูชากูจักขาดไม่ได้ ผู้ใดบอกมึงว่าบายศรีที่งามและใหญ่กว่าผู้ใด จะเรียกกูมาได้ไวกว่า ใครกันมันบอกมึงว่าเฟืองสลึงไม่มีให้กู กูจักไม่ช่วยใคร สติมึงขาดแล้ว ถึงได้ดูถูกน้ำใจกู ที่เอาแต่ยึดติดของสักการะนั้น เทพหรือคนกันแน่ที่กลัวน้อยหน้าคนอื่น จึงต้องมีเครื่องบูชาที่ยิ่งใหญ่ นั่นมันกิเลสใครกันแน่ มึงถามใจตัวมึงดู